ยังไม่ทันทำอะไรเลย
Chain
เฮ้ย ใจเย็นพี่
อ้าวไอ้สัส ก็เลยว่าอยู่ซ้ายมือ อ๋อยิงเสร็จเดินออกไป
นี่โบลิ่งโบลิ่ง
ยิงหลายรอบแล้วนะ
อยู่ไหนพี่มามอบ
นี่ <laughs> มอบหัวไปเลย <laughs> อือหือ ช็อตเอิญ โดนยิงหัวฉันเลยเหรอ
เนี่ยโบลิ่งเล่าอีกแก ช้างน้อยก็เอาเรื่องนะเมื่อวานก็เล่นอยู่
นี่ฮันเตอร์เนี่ย
อยู่ไหนมามอบพี่มามอบ
เฮ้ยเฮ้ย
มามอบ
หัวไม่แตกวะ
เอ้ย
ไปยิงหัวหัวไม่แตก
เฮ้ยโบลิ่งเอาอีกแก
ใส่หน้ากากมาปะเนี่ย อืม
ดับเบิลยู ซี นะ อืมทักทายหน่อย ว่าเอ้า
หัวไอ้หนีปะ
มันมันทักทายแบบว่าหัวแตกหัวแตกอะ
โอ้โห อ้าวเหรอโดนแต่ช็อตเอิญยิงว่ะ
ไม่ได้ยิงโบเลย
อือหือช็อตเอิญอีกแล้วจ้า แม่นจัด หัวแตกกลางอากาศ
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วงั้นเหรอ
อุ้ย
ยิงไม่ตายได้ช่วยเหลือ
โบลิ่งรอดอยู่แล้ว <laughs>
อืมไม่ไหวแล้วนะ
โบลิ่งโบลิ่ง
นี่ไงล่ะ อืม อืม ช็อตเอิญอีกแล้ว เราจะช็อตเอิญยิงมา
โบลิ่งอ้าวไม่ใช่
อยากโดนแฟดแบงคัสเปล่า
เฮ้ย ไม่ได้ยิงโบลิ่งเลย มีใครเขาเนี่ย เนี่ยอุ้ย
โอ้โหช็อตอื่นอีกแล้ว เออ ไม่ยิงหน้าหนอนเลยเว้ยหาหน้าหนอนไม่เจอเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไง อยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งฝั่งซ้ายอ่ะ
อือหือไม่ไหวแล้วนะ อยู่ซ้ายซ้ายซ้ายคือขวาใช่ไหม <laughs>
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปหา
อุ้ยตายหน่อย ตายแล้ว
โอ้โหฆ่าตัวหนึ่งแล้วก็ตายตลอดเลย <laughs> เซิร์ฟนี้มันตึงจริงตึงเหมือนสมัยหนุ่มๆเลย สมัยหนุ่มตึงกว่านี้
อะไรเต็มอุ้ยอุ้ยโบลิ่งโดนยิงแล้วอุ้ยดีใจจังเลย นี่ไง เอ้าโอ้โหโบลิ่งยิงอีกแล้ว โบลิ่งมันโหดว่ะดูโบลิ่งดิที่หนึ่งแล้ว
อ๋อเก้าสิบห้า
เห็นแวบแวบแวบๆนี่ไงแตกไปดิ อุ้ยใครโดนยิง
โอ้โห เฮ้ยโดนบูลลี่แซงได้ไงเนี่ยไม่ได้แล้ว
อยากยิงน้องแงน้องแง
หาให้เจอก่อน
นี่ไงเจะเอ้า โอ้โหใครว่าปาแฟดมาวะล่ะ
ใครอ่ะใครมีแฟลชแบงค์พัดอ่ะมีคนเดียวอ่ะ <laughs> ปาแฟดเปิดไปก่อนเลยบอกว่าอยู่ทางนั้นก็ปาใส่เลยนะ
โบวิ่ง อะโบวิ่งเอาโบวิ่งวิ่งอีกแล้ว โบวิ่งที่หนึ่งอ่ะ โอ้โหสกอร์ติดลบอ่ะไม่สวยเลย ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ อุ้ยโวยเลย
เออ หน้าหนอนนี่เอง
โปรวะเนี่ย
เออ ยิงอย่างกับโป
นี่โบลิ่งโบลิ่ง ใครอ่ะวิ่งวิ่งเนี่ยวิ่งใครอ่ะ
นี่ล่ะ เออยิงไปสี่หัวแล้ว
โบลิ่งเอ็มพี
อืมไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยเอ้ายิงผิดตัว เอ้ายิงผิดตัว อุ้ยแฟดมาอีกแล้วต้อง
แฟดอีกแล้วโดนแฟดก็
อุ้ยโดนอีกแล้ว
โดนสมองน้อยอีกแล้วเฮ้ยงองแงงนี่หว่าไม่ใช่สมองน้อยลืมลืม
ดับเบิลยูซี
วีซีเขาห้ามใช้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กระตือน
อุ้ยโบลิ่งยิงอีกแล้ว
เฮ้ยเก้าสี่แล้วอีกหกตัวเผือน
<laughs> ก็พี่ยิงอยู่คนเดียวอ่ะ
นี่ อาร์ ซี วาย ยิงบ้าง
นี่เอ้าโบลิ่ง เอออย่าเพิ่งยิงได้ไหม
เฮ้ยตัวสุดท้ายขอเถอะ
อย่าเพิ่งยิงได้ไหมขอขอขอยิง
ขอเถอะ
เฮ้ยโอ้โห ไอ้หนอน ไอ้หนอนกูโดนอีกแล้ว
แต่ เดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วย